เตรียมกรี๊ดทั่วโลก ไทล่านักร้องแกรมมี่ชื่อดัง จีบลิซ่าหนักมาก ส่งเพลงใหม่ให้ฟังเป็นคนแรก งานนี้แฟนๆลุ้น อาจมี collab เพลงร่วมกัน ม้าอรนภาสุดปลื้ม เล่านาทีเจอลิซ่าที่เกาหลี ไม่แปลกใจทำไมถึงดังไกลระดับโลก เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของความภาคภูมิใจของชาวบลิงเป็นอย่างมาก สำหรับลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบ็คพิงค์ที่ตอนนี้ได้ขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ เจ้าของบริษัท รับงานเองสุดช่ำล่าสุดได้ปรากฏตัวในอินสตาแกรมของไทล่าลอล่าซิทาน ศิลปินเจ้าของเพลงฮิตแห่งยุคอย่าง Water ที่ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ต้องได้ยินเพลงนี้
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water.
พร้อมท่าเต้นเขย่าสะโพกขวัญใจขาแดน จนคว้ารางวัลแกรมมี่มาครอบครอง โดยในอินสตาแกรมของไทล่าได้โพสต์คลิปขณะที่อยู่ในห้องอัดเสียงกับลิซ่าพร้อมระบุแคปชั่นว่าเตรียมปล่อยอัลบั้มในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ แท็ก เท็น เอ อาร์ ที พร้อมแท็กชื่อของลิซ่าบอกให้ลิซ่าฟังเป็นคนแรกทำเอาหลายคนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าจะทำเพลงร่วมกันหรือไม่ ต่อมาไทล่าก็ได้โพสต์ ไอ จี Story ระบุว่าฉันเปิดเพลงโปรดในอัลบั้มนี้ให้กับลิซ่าแน่นอนว่าการ collab ระหว่างลิซ่าและไทล่าจะเกิดขึ้นแน่ งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างก็ลุ้นหากสองศิลปินสาวผู้ทรงอิทธิพลแห่งยุคจับมือร่วมกันทำเพลงจริง จินตนาการรอได้เลยว่าย่อมสะเทือนวงการเพลงไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นท่าเต้นก็ต้องกลายเป็นไวรัลที่ดังระดับโลกอย่างแน่นอนสำหรับไทล่าลอลาซิทาน เธอนั้นเกิดและเติบโตในเมืองโจฮันเนสเบิร์กของแอฟริกาใต้วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยเธอนั้นมีความฝันที่จะเป็นนักร้องมาตั้งแต่เล็กๆ ด้วยการที่ไทล่าเป็นคนแอฟริกาใต้ เธอรู้สึกว่าได้เปรียบในเรื่องของอามาปิอาโนแนวเพลงย่อยของ House Music ที่มีต้นกำเนิดในแอฟริกาใต้ในช่วงกลางปี สองพันสิบ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ไทล่ารู้สึกภูมิใจที่เกิดและเติบโตมาในเมืองนี้ และเธอก็พยายามฝึกฝนจนสามารถก้าวข้ามมาเป็นศิลปินหญิงที่อายุน้อยที่สุดในแอฟริกาใต้ พร้อมกับน้ำเสียงที่มีส่วนผสมของป๊อป อาร์ แอนด์ บี แอฟโฟรบีท และอามาปิอาโนซึ่งไทล่าได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าแรงบันดาลใจทางดนตรีของเธอมาจากศิลปินชื่อดังระดับโลก อย่างราชาเพลงป๊อปตลอดกาล อย่างไมเคิลแจ็คสัน นักร้องและนักแต่งเพลงชาวไนจีเรีย เทม และอดีตนักร้องสาย fierce ที่ตอนนี้ได้ผันตัวไปเป็นแม่ค้าเบอร์หนึ่ง อย่างลีฮันน่า ซึ่งไทล่าได้ยกย่องให้ศิลปินเหล่านี้เป็นโมเดลในการเป็นนักร้องของเธออยู่เสมอ จนเธอนั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สักวันหนึ่งฉันจะอยู่ในระดับนั้น และยิ่งใหญ่กว่านี้อีกให้ได้ ล่าสุดม้าอรนภาถึงกับดีใจแบบสุดๆ เมื่อเจอลิซ่าแบล็คพิงค์ได้ทักพี่ม้าที่เกาหลี ขณะกำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ร้านเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่ง โดยม้าอรนภาได้โพสต์ภาพสุดประทับใจ พร้อมเล่าเรื่องราวว่ามาเกาหลีครั้งนี้ดีใจมาก เดินดูเสื้อในร้านแบรนด์หนึ่ง ใน section ที่เงียบสงบ ได้ยินเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันเป็นภาษาอังกฤษที่โซฟา แต่เราไม่ได้สนใจ นอกจากดูเสื้อไปเรื่อยๆ พอเดินไปใกล้ที่สองคนนั้นนั่งอยู่ มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกพี่ม้า เราหันไปมองเสียงที่อยู่ใกล้มากๆ เห็นหญิงสาวใส่หน้ากากยืนอยู่ ดิฉันทำหน้างง ผู้หญิงคนนั้นพูดว่าลิซ่าค่ะ ฉันเองก็งงอยู่ว่าลิซ่าไหน จึงบอกว่าถอดหน้ากากสิ พอถอดมาก็คือลิซ่าจริงๆด้วย ดิฉันตกใจมากและดีใจมากๆที่ได้เจอเธอ ดิฉันจึงพูดว่าขอบคุณมากนะที่ทักพี่ คนดังระดับโลกทักดิฉัน ดิฉันขอกอดนาง และตามด้วยการขอถ่ายรูปได้ไหม ต้องถามเพราะว่านางมากับผู้จัดการ นางบอกว่าได้ แต่ขอทาปากหน่อย เพราะเพิ่งลงจากเครื่องมาปารีส ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย แต่มาช้อปปิ้งได้ เพราะคืนนี้นางต้องไปงานบูการี จึงได้รูปนี้มา โดยการขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อย เราคุยกันอยู่นานพอสมควร ด้วยความภาคภูมิใจที่เธอก้าวเข้ามาอยู่จุดนี้ได้ ปลื้มใจนางจริงๆ นางบอกว่าจะไปเล่าให้แม่ฟังว่ามาเจอใคร และบอกว่าไม่คิดว่าจะได้เจอพี่ม้า นางตื่นเต้นพอกับเรา ใช้เวลาเมาส์นาน เราเลยบอกด้วยว่า บอกผู้จัดการเธอด้วยนะว่าพี่เป็นใครจะได้ไม่หงุดหงิด แต่ผู้จัดการนางก็เป็นคนถ่ายรูปให้เรา ดีใจเป็นที่สุดที่ลิซ่าทักดิฉัน เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ ถึงไปได้ไกลขนาดนี้ ถึงยิ่งใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ ซึ่งลิซ่านั้นปังอย่างไม่มีแผ่วมาตลอด นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเป็นของตัวเองในนามอลาว โดยเมื่อช่วงต้นปีได้ปรากฏให้เห็นถึงการรับงานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเดบิวต์ในฐานะนักแสดงซีรีส์ฮอลลีวูดเรื่อง The White Lotus และแบรนด์หลุยส์วิตตอง ยังเชิญไปเป็นแขกกิตติมศักดิ์ของงานอีกด้วย